สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 ช่องที่พาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดเข้มข้นของวงการบันเทิง และบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่ใจกลางของพายุแห่งดราม่าที่กำลังสั่นสะเทือนวงการบันเทิงไทย และองค์นึกภาพดูสิครับ ความรักที่ซับซ้อนความลับบอที่ถูกเปิดเผยและน้ำตาที่ไหลท่ามกลางสายตาคนทั้งประเทศ ใช่แล้วครับเรื่องราวของมายด์ พัชรบุษย์ โตโน่ ภาคิน และณิชา ณัฏฐณิชาที่กลายเป็น Talk of the Town หลังจากที่มายด์ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในรายการ Hone Krasae ช่อง 3เรื่องนี้ไม่ ใช่แค่ข่าวซุบซิบแต่เป็นมหากาพย์แห่งความจริงใจความรับผิดชอบ และบทเรียนที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นหาความจริงไปกับเรา ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tasanook24 พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดร้อนแรงแบบนี้ มาเริ่มกันเลยครับ เอาละครับมาสรุปเรื่องราวกันก่อน เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจน มายด์ พัชรบุษย์พริตตี้สาวชื่อดังออกมาเปิดใจในรายการ Hone Krasae ถึงความสัมพันธ์ของเธอกับโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์นักร้อง และนักแสดงที่ทุกคนรู้จัก เธอยอมรับว่าเธอรู้สึกผิดต่อณิชา ณัฏฐณิชาแอนอสาวของโตโน่เพราะเธอไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีก่อนที่จะเริ่มมีความสัมพันธ์กับโตโน่มายด์บอกว่าโตโน่เคยบอกว่าเขาชอบเธอ และทำให้เธอเข้าใจว่าเขาและณิชาห่างกันแล้ว แต่สุดท้ายเรื่องนี้กลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่เมื่อเพชร อดีตแฟนหนุ่มของมายด์ออกมาแฉพร้อมคลิปหลักฐาน มายด์ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นณิชาครอบครัวของณิชา เพชร ครอบครัวของเพชร และพ่อแม่ของเธอเองที่ต้องตอบคำถามจากสังคม เธอยังขอโทษประชาชน ที่ทำให้เกิดเรื่องน่าปวดหัดวันนี้ ด้วยเธอยืนยันว่า ไม่คิดจะกลับไปเคลียร์อะไรกับโตโน่อีก และถึงแม้จะเคยโกรธเพชรที่ปล่อยคลิปแต่ตอนนี้เธอเข้าใจและไม่โกรธแล้ว แต่อาจจะเป็นแค่เพื่อนห่างๆเท่านั้น นอกจากนี้มายยังย้ำว่าเธอออกมาด้วยความจริงใจ และพร้อมรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับงานของเธอ มาถึงส่วนสำคัญของเรื่องนี้กันครับ เรื่องราวนี้มีประเด็นหลักอะไรบ้าง ผมขอแบ่งออกเป็น4ประเด็นใหญ่ๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น ประเด็นที่ 1 ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและการตัดสินใจที่ผิดพลาด เรื่องนี้เริ่มจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างมายด์ โตโน่ ณิชาและเพชรมายเล่าว่าโตโน่เริ่มแสดงความสนใจในตัวเธอหลังจากทำงานร่วมกันในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการชั่วคราวเขาบอกว่าชอบเธอ และส่งข้อความหวานๆเช่น อยากอยู่กับคุณ หรือ คิดถึง ซึ่งทำให้มายเข้าใจว่าเขาและณิชาได้ห่างกันแล้ว แต่ในขณะเดียวกันโตโน่ยังคงออกงานคู่กับณิชา และให้สัมภาษณ์เรื่องแต่งงาน ทำให้มายสับสนว่าเจตนาของเขาคืออะไรกันแน่สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าการขาดการสื่อสารที่ชัดเจน และการไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง สามารถนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความเจ็บปวดได้ ประเด็นที่ 2 ความรู้สึกผิดและการขอโทษ หนึ่งในจุดเด่นของการปรากฏตัวของมายในรายการคือความจริงใจ ในการยอมรับผิดเธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดต่อณิชาเป็นคนแรก เพราะณิชาคือผู้ถูกกระทำเธอยังขอโทษครอบครัวของณิชา เพชร ครอบครัวของเพชรและพ่อแม่ของเธอเองที่ต้องเผชิญกับคำถามจากสังคมเธอร้องไห้ขณะพูดถึงพ่อแม่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอตระหนักถึงผลกระทบที่การกระทำของเธอมีต่อคนรอบข้างการขอโทษของเธอไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ประเด็นที่ 3 การเผชิญหน้ากับผลกระทบและความกล้า มายรู้ดีว่าการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ในรายการอาจส่งผลกระทบต่ออาชีพของเธอมีคนอาจนินทาหรือตัดสินเธอแต่เธอเลือกที่จะออกมาด้วยความจริงใจเธอบอกว่า ฉันแคร์คนรอบข้าง และอยากให้คนเข้าใจมุมมองของเธอนอกจากนี้เธอยังยืนยันว่าร่างกายของเธอเป็นของแท้ 100% เพื่อแก้ข่าวลือและย้ำว่าเธอพร้อมรับงานสุจริต ต่อไปการตัดสินใจครั้งนี้แสดงถึงความกล้าและความมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทาย ประเด็นที่ 4 ความสัมพันธ์ที่จบลงและบทเรียน มายยืนยันว่าเธอไม่ต้องการเคลียร์อะไรกับโตโน่อีก เพราะเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือแค่การแสดงเธอรู้สึกเฉยๆเมื่อเห็นคลิปที่โตโน่อนิชากลางคอนเสิร์ตส่วนกับเพชรเธอเข้าใจว่าเขาปล่อยคลิปเพราะอารมณ์แต่เชื่อว่าการกลับไปคบกันคงยากเธออาจยอมเป็นเพื่อนห่างๆแต่ย้ำว่านี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ที่ทำให้เธอระวังมากขึ้นในการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ เอาล่ะครับมาถึงส่วนที่ผมจะวิเคราะห์และแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างเรื่องราวของมายโตโน่และณิชาไม่ใช่แค่ดราม่าความรักแต่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์และการตัดสินใจในชีวิต การสื่อสารและความชัดเจนในความสัมพันธ์ จากเรื่องนี้เราเห็นว่าการขาดการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นต้นตอของปัญหาโตโน่บอกมายว่าเขาชอบเธอแต่ไม่เคยยืนยันสถานะที่ชัดเจนกับณิชาทำให้เกิดความเข้าใจผิดมายเองก็ยอมรับว่าเธอไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดี ซึ่งนำไปสู่ความเจ็บปวดของทุกฝ่ายสิ่งนี้สอนเราว่าในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือมิตรภาพการสื่อสาร ที่ตรงไปตรงมาและการเคารพความรู้สึกของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ ความรับผิดชอบต่อการกระทำ การที่มายออกมาขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องแสดงถึงความกล้า และความรับผิดชอบเธอไม่ได้โยนความผิดให้ใครแต่ยอมรับว่าเธอมีส่วนในเรื่องนี้การกระทำของเธออาจไม่สมบูรณ์แบบแต่การยอมรับผิดและขอโทษอย่างจริงใจ เป็นก้าวแรกของการแก้ไขนี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเมื่อเราทำผิดการยอมรับ และพยายามแก้ไขสำคัญกว่าการปกป้องตัวเอง ผลกระทบของโซเชียลมีเดียดราม่านี้ถูกขยายผ่านโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เพชรปล่อยหรือคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่วิจารณ์ทุกฝ่ายสิ่งนี้สะท้อนว่า ในยุคดิจิทัล การกระทำของเราสามารถถูกตีความและเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็วมายอเอง ก็ยอมรับว่าโซเชียลทำให้เรื่องนี้ใหญ่ขึ้น แต่เธอเลือกที่จะเผชิญหน้ามันด้วยความจริงใจ นี่เป็นเครื่องเตือนใจว่า เราควรระวังการกระทำและคำพูดของเราในโลกออนไลน์ เรื่องราวนี้มีบทเรียนอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง ผมคิดว่ามี3ข้อหลักๆ ความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก หรือเพื่อนความซื่อสัตย์และความชัดเจนเป็นรากฐานของความไว้วางใจการหลอกลวง หรือการไม่เปิดเผยความจริงสามารถทำร้ายทุกฝ่ายได้ การยอมรับผิดและการให้อภัย มายแสดงให้เห็นว่าการยอมรับผิดไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นความเข้มแข็ง การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต การจัดการกับแรงกดดันจากสังคม ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพล การเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์และการตัดสิน จากสาธารณะไม่ใช่เรื่องง่ายมายสอนเราว่าการยึดมั่นในความจริงใจ และการก้าวต่อไปคือหนทางที่ดีที่สุด และนี่คือจุดจบของมหากาพย์ดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ของมาย โตโน่ และณิชาที่เต็มไปด้วยน้ำตาความจริงใจ และบทเรียนที่ยากจะลืม ที่ Tasanook24 เราไม่เพียงแค่เล่าเรื่องแต่เรานำคุณไปสัมผัสทุกอารมณ์และค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกเหตุการณ์เรื่องราวนี้ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิด คุณจะเลือกยืนหยัดเพื่อความจริงใจเหมือนมายหรือปล่อยให้ความสับสนนำทางชีวิตคุณ ผมอยากฟังความคิดของคุณ ลงไปคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ คุณคิดยังไงกับการตัดสินใจของมาย คุณเคยเจอสถานการณ์ที่ต้องเลือกแบบนี้หรือไม่ หรือมีเรื่องราวไหนทอ นี่อยากให้ Tasanook24 นำมาเล่า อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้จุดประกายอะไรในใจคุณกดแชร์เพื่อส่งต่อบทเรียนนี้ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Tasanook24 พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในทุกเรื่องราวสุดเข้มข้นที่กำลังรอคุณอยู่ในอนาคต ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ